สวัสดีนะครับผม อยู่กับผม Lukna นะครับ วันนี้ผมก็มีเกมใหม่นะครับ มาเล่นนะครับผมเล่นมาได้นานแล้วครับ แต่ผมไม่ได้รีวิวมานั่นก็คือเกม PES 2021 นะครับ นี่ ขอโทษนะครับที่ผมหายไปตั้งนานก็ แบบมัน ไม่มีอะไรมันจะแบบมันไม่มีคอนเทนต์อะไรดีๆนะครับที่แบบมันลงให้ดูครับมาอะไรครับต้องขอโทษด้วยนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมา แล้วแบบ ลองมาเล่นสักตาสองตาอันนี้ผมก็จะมาเล่นกับบอทนะครับ ผมก็ยังแบบไม่ค่อยชินกับเล่นกับคนอยู่ครับ มาเล่นแบบ5 ดาวไปเลยก็ได้ เราจะได้ตึงๆ ครับ โอ้ดี ทุกคนคงจะได้เล่นเกมนี้นะครับเพราะว่าเกมโด่งดัง ผมมีมาราโดน่าด้วยนะครับ มาครับเกมได้เริ่มแล้วเจอกับลิเวอร์พูลนะครับยูเวนตุสเจอกับลิเวอร์พูล มา ผมต้องเงียบนะครับ ใช้สมาธิในการ มาแล้วครับผม เกมเริ่มครับตั้งไปอันนี้ได้เคลียร์ ผมอาจจะเล่นกากๆหน่อยนะครับก็อย่าด่ากันนะครับ ผมเล่นไม่ค่อยเก่ง เอาละครับยิงโอ้โหเข้าลูกแรกเลยโอ้โห มอยสเตอร์คีนะครับผม ยิงเข้านาทีที่5ครับยิงเข้านาทีที่5มาถึงก็เปิดเลย ไอ้บูว่าทำเพลงอ่ะประมาณนั้นอ่ะ นะครับผมจะเล่นสไตล์เกม รับมั้งไม่รู้เกม นะครับเล่นกะก็ขอโทษนะครับ ก็ไม่เก่งอ่ะ ถ้าเก่งผมก็ลงแรงไปนานแล้ว มาครับ มาแน่ส่งให้เบอร์สันส่งให้มานี่ โอ้ ได้ลองเล่นเกมอยู่นี่ดิ อยู่ได้อยู่ละ เข้าไปแล้วโอ้ นิ่มนะครับ นิ่ม เดี๋ยว ดูกูทำไมใส่เบอร์9เนี่ย โอ้โห ต้องไปปรับใหม่ซะละ โดต้องเบอร์7นะครับ โอ้โหซาร่ากูก็แบบ ห้าวจัด มา ซาร่าส่งไปโฟรวิโน มาเนี่ย มาแล้วครับ โอ้ยอลิสันทางผมรับได้นะครับ มาคริสเตียโนโรนัลโดส่งให้มาสเตอร์คิน โอ้โหไม่ได้ แคมเปล เอ้ย โอ้โหเย็ดฟาวเลยโอ้ปูโยกูใบเหลืองวะนี่ ใบเหลืองบ่ ไม่มี โอ้ยเหี้ยแม่งโอ้โห แบบมึงจะเอาขาปูโยให้ขาดเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โห เวอร์จัดไอ้เหี้ย มาแล้วครับ เตียโก้ ไปแล้วมาสเตอร์อินส่งให้คริสเตียโนโรนัลโด เอาไงครับ โอ้โหมึงจะอะไรขนาดนั้น เดส เตียโก้โอ้โห เชี่ยมันจะยิง มาดีมาดีมาดี มาสิ มาสิ เดสส่งให้แบ็คแคมครับผม แบ็คแคมส่งให้คริสเตียโนโรนัลโดเอาไหมครับเอาไหมเอาไหมโอ้โห ตั้งได้ ซาร่าโฟมิโน ปูโยสกัดได้ครับ โยนไปอีก <laughs> โยนไปโอ้โหนึกว่าจะได้ ไม่ได้ครับผมจบเวลาแล้วไปได้2-0นะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะ ผมจะเอามาคัสแรชฟอร์ดลงแล้วก็ฮาลันด์ เป็น CF เอาแฮร์รี่แม็กไวร์ลงนะครับคุณผู้ชม ชอบลองเอาแฮร์รี่แม็กไวร์นี่แหละลง มา ใจมันอยู่ที่เราครับผมมา นี่โอ้โหมาเฮเดอร์สันส่งให้แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดส่งให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์ดึงกลับ ยิง โอ้ มึงยิงแล้วมึงก็นอนเนี่ยนะ เอากูเล่นที่อะไรกูเนี่ย <laughs> ไอ้เอลีไม่ไปกูสุดว่ะ สุดจัด ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โหเอาหัวโขกเลย เกือบไม่ใช่ นี่ ขอ 3-0 ได้ไหมขอ 3-0 ดึงกลับ โอ้โหไม่ได้ โอ้โหแล้วมันก็ผ่านวิ่งเร็วกันเนาะ ขอโยนหน่อยละกัน มันอยู่แล้วมันได้แค่ไหน ไปแล้วเล่นโยนแม่งเลย เอา โอ้โหเฮีย เสียดายมากโอ้ฮาแลนด์กู โอ้โหเฮียเมื่อกี้เกือบได้นะ โอ้โห ขอ3ลูก3อึ มา สละเคมเปลโอ้โห ดีนะที่ไม่ฟาวถ้าฟาวมือ ดับเบิลชาร์จหนึ่งที มาเล่นอีก โมซาร่า ปั่นโอ้โห ครับ ยิงโอ้โห แรงแล้วนะทุกคน เนี่ยดูภาพช้าดู เนี่ยดึงกลับแล้วยิง นะผมจะเล่นสเต็ป ยิง โอ้ย กูเลยงึดใจแท้นอ โอ้โห เหลืออีก 2 นาที เพื่อ เอาใหม่ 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 หลบดี หลบดี ยิง โอ้ เสียดายมากทุกคน เนี่ย ได้แล้ว เนี่ย dribbling shot dribbling shot โอ้โห โคตรเสียดายเลยครับ โอ้โห ไม่เป็นไรครับผม ทุกคน ไงวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้ววันนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย
ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ เราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาว จะไม่มีความเหงา